สวัสดีพี่น้อง สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับอีหลาอุ๋งอิ๋งทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ มาพอๆกันคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องกับช่องหนุ่มภูลังกา channel พี่น้อง คลิปนี้มาทำธุระอยู่บ้านพี่น้องมาบึงกาฬพี่น้องก็เลย เข้าเมืองบึงกาฬบ่ได้มาโดนแล้วพี่น้องเป็นสิบกว่าปีแล้ว ก็เลยมารีวิวถนนพี่น้องทางเข้าก่อนที่ถึงจังหวัดบึงกาฬเนาะพี่น้องเนาะเป็นจังหวัดเล็กๆแต่ว่าบรรยากาศทางเข้าบึงกาฬโอ้เปลี่ยนไปหลายพี่น้องเบิ่งหนถนนหนทาง ตอนนี้เป็นถนนสี่เลนแล้วพี่น้อง แต่ก่อนนี่ก็เป็นถนนสองเลนธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้ปรับปรุงใหม่เบิดแล้วพี่น้อง สถานที่แต่ก่อนนี่โอ้หนุ่มภูลังกาขี่มอไซค์เที่ยวดูได้พี่น้องเส้นนี้ก็ได้ มารอบนี้อลังการพี่น้องทางเขา หลังจากเป็นจังหวัดแล้วก็โอ้ทางพี่น้อง สุดยอดอีหลีกว้างขวางแล่นสะดวกสบาย จากบ้านมานี่ก็ประมาณเจ็ดสิบกว่าโลพี่น้อง จากบ้านมาหาบึงกาฬนี่ก็ได้ จากภูลังกาถ้ำนาคามานี่ก็เจ็ดสิบกว่าโล วิ่งรถประมาณชั่วโมงหนึ่งพี่น้องก็ถึงแล้ว อาจภาพอาจจะสั้นในเด้อพี่น้องเด้อมันเป็นแนวยึดโทรศัพท์ธรรมดาแล้วเวลารถแล่นมันละเขย่าพี่น้องเอ้ยมันบ่ได้ใช้มือจับมันละเขย่าเทิงขับรถบนโอ้ยสั่นเปลี่ยนแปลงไปหลายพี่น้อง ถนนหนทางสะดวกสบายกว้างขวางโล่งดีแล่นสบายโอ้คือสั่นคักแท้พี่น้องเอ้ยเป็นตาเบิ่งบ่เดี๋ยวจะมื้ออื่นวันที่สิบห้าเนาะพี่น้องเนาะสิไปรีวิวถ้ำนาคาให้เบิ่งเนาะพี่น้องข้าได้ขึ้นว่าสิพากันขึ้นถ้ำนาคาเอ่อสิไปถ่ายมาบรรยากาศ ตอนขึ้นถ้ำนาคากับช่วงอยู่ในถ้ำนาคาเนาะพี่น้อง มาสู่แฟนคลับ FC ชม ว่าสิเป็นจั่งใดหนุ่มภูลังกาก็บ่ได้เคยขึ้นจักเที่ยพี่น้องเอ้ยอยู่เคยขึ้นแต่สมัยเป็นอยู่บ้านแต่เป็นเด็กน้อยแต่เป็นหนุ่มพู้นพี่น้องภูลังกาก็ได้บ่ได้ขึ้นหลายปีแล้ว จนเฒ่าแล้วสิขึ้นไหวบ่พี่น้องเอ้ย บ่พกยาดมพกน้ำพกหยังขึ้นไปนำล่ะพี่น้องมันสิเมื่อยสิเป็นลม สูง ภูลังกานี่สูงเด้พี่น้องเอ้ย ขึ้นแต่ปีนย่างขึ้นบ่แม่นบักสิสองสามชั่วโมงพู้นติซั่วสิขึ้นฮอดหลัง เพราะว่าเราก็บ่ได้ขึ้นจักเที่ยมันสิ กำลังมันสิบ่ถึงเนาะพี่น้องเนาะย้านเป็นลม ช่วงนี้ก็สิบ่ได้ ค่อยเฮ็ดคลิปอีหล่าปานใดพี่น้องช่วงนี้มามาบ้าน ธุระหลายอย่างก็เลยสิบ่ได้บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปอีหล่าสิเอาสิเอาบรรยากาศบ้านหนุ่มภูลังกา มาอัปเดตสู่พี่สู่น้องชมเนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ อ่าเอาบรรยากาศบ้านๆ หนุ่มภูลังกามาสู่ FC แฟนคลับ ชมนำกันพี่น้อง พู้นล่ะกลับกรุงเทพตอนใดพู้นล่ะจั่งสิได้เฮ็ดคลิปอีหล่าต่อพี่น้อง ส่วนทาง ทางสะดวกสบายเดะพี่น้อง ทางซุมื้อนี้อาดลาดอาดลาดถนนสี่เลนเร่งแล่นสบาย เข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้หนุ่มภูลังกานี่เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไป ขอโทษขออภัยมันจะสั่นแหน่พี่น้องเอ้ยแนวอันเอา ขาจับโทรศัพท์ซื่อเนาะมันละสั่น มันสิลายตาจักหน่อยพี่น้องอดสาเบิ่งเอา ที่แยกไฟแดงแล้ว ในเมืองบึงกาฬก็สิแคบๆจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเป็น ตรงไปเลยนี่ก็สิเป็น แม่น้ำโขง บ่เลี้ยวกลับนี่ก็โตนน้ำโขงย้วยแหล้วพี่น้องเอ้ย ติดฝั่งโขงเลยอำเภอเมืองบึงกาฬ เป็นจังหวัดตั้งใหม่เนาะพี่น้องเนาะอาจจะบ่ทันได้มีตึกสูงตึกหยังปานใด ยังเป็น ส่ำอำเภอหนึ่งแต่ว่าใหญ่เติบอยู่นี่แต่ว่าทางเข้าทาง ก็ถือว่าพัฒนาไปหลายพี่น้อง ตื่นตาตื่นใจพอสมควรทางเข้าแต่ละทางก็โอ้กว้างขวางเด้พี่น้องเอ้ย เข้าได้หลายทางสามทางพี่น้องบึงกาฬ มาทางเส้นทางนครพนมก็ได้ทางหนองคายก็ได้ ไปทาง พี่ก็ได้ทางสกลพี่ก็ได้พี่น้องหลายทางสามทาง สามารถมามาเข้าบึงกาฬได้พี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเนาะท้ายคลิปเดี๋ยวขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่เข้ามาชมคลิปให้ หนุ่มภูลังกาพี่น้อง เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ